สวัสดีครับ สู่ขู่สุขคนสุหมองสุบันครับ พบกับช่องเบาแอดได้ฝนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งงัวงามคือเก่าแล้วครับ เบาแอด ก่อนอื่นก็เบาแอดก็ขอขอบคุณขอบบุญขอบคุณที่คนมาที่ เอฟ ซี เขามาติดตามเนาะ หลายๆคนที่เขามาติดตามก็ขอบบุญขอบคุณครับ คนใหม่ก็อย่าลืมติดตามให้เป็นกำลังใจให้เบาแอดด้วยครับ อ่ะมาเบิ่งงัวเลยครับพี่น้อง เอ่อ เอฟ ซี บางคนก็อยากหูราคาไว้ๆเนาะอ้าวบ่าวแอดก็สิเปิดราคาไว้ๆเลยครับ เป็นงัวเถิก เพิ่นห้องไว้อยู่ สามสิบห้าครับ หรือ สามหมื่นห้าพันครับพี่น้อง งัวตัวที่นอนอยู่นี่ครับ เดี๋ยวจะน้อยมันมันก็ลุกแล้วครับพี่น้อง จังใดก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งสัดส่วนครับ มอเหมือนกันนะ โอ้ <laughs> อ่า เป็นงัวเถิกครับพี่น้อง งัวเถิก อายุอานามกับประมาณ เอ่อ สิบสามสิบสี่เดือนครับ เป็นงัวเถิกนะครับ โอ้ยางงัวยางพี่น้อง <laughs> งัวหลายตัวครับ เดี๋ยวจัง จังได้ ถ่ายมาไกลๆครับ เป็นงัวเถิกหน่อยนะครับ อายุปีกว่าๆประมาณประมาณบ่เกินสิบสี่เดือนครับ นี่ครับ เป็นงัวบ้านๆครับพี่น้อง อ่าเพิ่นถามเพิ่นแล้วว่า ลูกพ่อใดผสมจังใดเพิ่นว่าผสมงัวบ้านๆครับพี่น้อง อ่า ผสมงัวบ้านๆบ่แม่นงัวฟาร์มงัวหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งรายละเอียดก็จัง มาเบิ่งตัวจริงเลยครับ นี่อันนี้ก็สูงประมาณ สูงประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบครับ ประมาณนี้เนาะ งัวก็หลายตัวอยู่ครับ บรรยากาศ งัวหลายตัวเพิ่นก็สิปล่อยงัวเถิกตัวเดียวครับ ปล่อยงัวเถิกตัวหนึ่ง ตัวกลางๆนะครับ เป็นงัวปล่อยครับ เพิ่นปล่อยอยู่น้ำไห้น้ำหน้าน้ำโคกนี่ครับนี่ครับ เบอร์โทรเด้อครับพี่น้อง ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เจ็ดหก สองเก้าเจ็ดหกครับพี่น้อง เบอร์โทรบ่าวแอดเองครับ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาสอบถามมึงครับพี่น้อง อยู่บ้านอยู่บ้านทวีผลเนาะบ้านทวีผล ตำบลนาหว่าอำเภอปทุมราชครับพี่น้อง เออ อ่ามาครับมาเบิ่งทางหน้าครับพี่น้อง นี่ครับ ทางหน้าเนาะ ครับ เป็นงัวบ้านๆครับพี่น้อง บ่แม่นงัวงามเด้อ บ่แม่นงามปานใดล่ะ เที่ยมันถือเอิกถือใจผู้ใดก็งามเบิดล่ะครับพี่น้อง เป็นงัวเถิกครับพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิ เอาไปจังใดล่ะ <laughs> เอาไปต่อยอดหรือจังใดก็ว่ากันไปครับ เพิ่นห้องไว้สามสิบห้าครับผม จังใดก็โทรมา เดี๋ยวผมจะขึ้น เบอร์โทรไว้ ทางหน้าอีกเทื่อนึงครับ นี่ครับ งัวเถิกตัวนี้เนาะ จังใดก็โทรมาเบิ่งครับโทรมาสอบถามเบิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> มันแปลกๆกินแล้วมัน อยากตื่นครับพี่น้อง เบิ่งกัน สนั่นเลยครับ ส่วนสูง กับประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบ่เกินนี้ครับพี่น้องอืม อยู่ประมาณนี้ งัวน่ะอยู่บ้าน ทวีผล บ้านทวีผล ตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชครับ อืม โอ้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  <laughs> คือหวงกันเถอะบุละเหรอโอ้ย ร่วมตัวกันเบิดละพดครับ ครับ บรรยากาศ นำข้างป่าครับพี่น้อง อืม เป็นงัวบ้านๆครับสมงัวน้ำบ้านเนี่ยแหละครับพี่น้อง บ่แม่นงัวฟาร์มงัวหยัง อืม เพิ่นอยากปล่อยครับพี่น้องเนาะ อ่ะจังไดก็เอาเป็นคลิปสั้นๆครับ งวดนี้จังไดก็อย่าลืมโทรมาครับ เปิดไว้สามสิบห้าครับผม หรือสามหมื่นห้า ต่อรองได้ครับ ครับผม สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับบ่าวแอ๊ดก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดให้กดด่ากับ บ่ว่ากันครับผมก็ มือใหม่หัดครับ น้อมรับ คำชี้แนะทุกๆอย่างครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ